รับซื้อ เหรียญรัชกาลที่ 9 ช่องป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณซื้อและขายเหรียญกษาปณ์ หายาก สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาพี่น้องชาวนักสะสมเหรียญกษาปณ์ สวัสดีครับผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ เจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ ครับ FC เดี๋ยวคลิปนี้นะฮะป.ปลาจะพา FC เนี่ย มาเปิดกล่องนะฮะมาเปิดกล่องซึ่งภายในบรรจุเหรียญส่งมาจากนักสะสมท่านหนึ่งนะฮะส่งมาจากนักสะสมท่านหนึ่งรู้สึกว่าจะเป็นนักสะสม คุณชฎาพรนะฮะ มาจากแถว เขตบางพลีสมุทรปราการ สวัสดีคุณชฎาพรด้วยเห็นได้ยินเสียงป.ปลาไหมเอ่ยได้ดูคลิปอยู่ไหมเจ้าของกล่องน่าจะดูอยู่เนาะ ก็นะฮะส่งถึงช่องของป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณประมาณนี้แหละ FC ฮะ พอดีบางทีป.ปลาเนี่ยตัดต่อคลิปทางหลังบ้าน YouTube นะฮะอัปโหลดทางหลังบ้าน YouTube บางทีก็จะไม่มีรูปตัวหนังสือรูปโปรไฟล์วิ่งใต้คลิปเหมือนที่ตัดต่อทางแอปต่างๆเดี๋ยวป.ปลาจะโชว์ปกคลิปแบบนี้เลยนะฮะโอเคเนาะ FC ฮะเดี๋ยวนักสะสมท่านใดที่มีเหรียญต้องการขายนะฮะ ให้ FC เนี่ยนะฮะหลักๆเลยถ้าท่านมีเหรียญตรงตามที่ช่องป.ปลาประกาศรับซื้อไปนะฮะ หากต้องการส่งขายได้เงินจริงๆนะฮะเหมือนคุณชฎาพรหรือ FC ท่านอื่นเนี่ยให้ FC เพิ่ม ID Line นะฮะ0927928232นะเพิ่ม ID Line 0927928232นะประมาณนี้แหละ ครับ FC ก็เอางี้เดี๋ยวพอดีป.ปลาเนี่ยฮะ สร้างช่องสำรองขึ้นมานะฮะนะช่องสำรองขึ้นมาช่องป.ปลาเป็นช่องหลักนะฮะแต่เดี๋ยวป.ปลาจะดูช่องสำรองก็ฝาก FC กดติดตามไว้นะฮะนะ ช่องหลักในช่องป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณนะโอเคประมาณเนี้ย คลิปนี้ใช้รูปโปรไฟล์นี้ใช่ไหม นะ FC ประมาณนี้นะหลังจากนั้นเนี่ย ถ้าหากว่าใคร ดูคลิปนี้อยู่นะฮะ ป.ปลาฝากสักนิดนึงนะฮะ กดติดตามช่องน้องใหม่ นะฮะช่องพรชัยซื้อขายเหรียญ ประมาณนี้แหละ ช่องพรชัยซื้อขายเหรียญเดี๋ยว FC เข้าไปดูคลิปช่องของพรชัยซื้อขายเหรียญแล้วก็ ฝากกดติดตาม ช่องของพรชัยด้วยนะฮะก็ทั้งซื้อเหรียญช่วยกันเลยทั้งสองช่องนะฮะช่องพี่ช่องหลักๆคือช่องของป.ปลานะฮะช่องน้องช่องสำรองคือช่องของพรชัยฝาก FC กดติดตามทั้งสองช่องเลยนะก็คือ FC ส่งเหรียญมาประเมินราคามาขายได้ทั้งสองช่องเลยนะฮะถ้าติดต่อทางช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณให้ FC เพิ่ม ID Line 0927928232 หรือใครต้องการติดต่อมาทางช่องพรชัยซื้อขายเหรียญนะฮะ ก็เพิ่ม ID Line ฮะ0984095244 2เบอร์นี้ FC ฮะนะสองช่องนี้เป็นช่อง เดียวกันใช้เจ้าของคนเดียวกันก็คือช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณนะฮะฝากกดติดตามทั้งสองช่อง FC ถนัดส่งเหรียญมาประเมินราคาส่งเหรียญมาขายทางช่องไหนนะฮะ ก็เพิ่มไอไลน์ช่องนั้นได้เลย FC สามารถจะสลับสับเปลี่ยนส่ง ได้ทั้งสองช่องเลยเพราะว่าเราใช้แอดมินคนเดียวกันผู้ประเมินเหรียญคนเดียวกันนะฮะ ประมาณนั้นแล้วก็ทั้งสองช่องนะฮะใช้ที่อยู่บ้านใช้ที่อยู่ช่องที่อยู่เดียวกัน นะฮะไม่ว่าจะส่งช่องไหนฮะมาที่บ้านเลขที่เดียวกันทางบ้านของป้าปาเลยโอเคเนาะอ่ะฝากทั้งสองช่องไว้ด้วยนะ ครับ FC เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันเนาะเปิดกล่องดูซิว่าที่ป้าปาขึ้นปกคลิปไปใช่ไหม บอกว่า อะไรนะ ขึ้นปกคลิปฮะรับซื้อเหรียญ5รัชกาลที่9ใช่ไหมรับซื้อเหรียญ5รัชกาลที่9ประมาณนี้แหละอ่ะปื๊ดมาดูซิ ว่าเหรียญที่นักสมท่านนี้ส่งมารู้สึกว่าจะเป็นในรัชกาลเอาทุกทีฮะรัชกาลที่9นะฮะรัชกาลที่9นะป้าปาไม่ตัดคลิปไปนะฮะที่ป้าปาขึ้นปกคลิปไป บอกว่ารับซื้อเหรียญรัชกาลที่9จะเป็นเหรียญชนิดราคาอะไรที่นักสมส่งมาจะใช้เหรียญรัชกาลจริงไหมอ่ะเดี๋ยวเราดูกันราคาอยู่ที่เท่าไหร่ถ้าหากใช่เหรียญอะไรที่ราคาอะไรเดี๋ยวปาบรรยายให้ฟังเบ็ดเสร็จเลยโอเคเนาะ ครับ FC ก่อนดูเหรียญฝากสักนิดนึงนะฮะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม FC เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอต่อๆไปนะโอเคเนาะอ่ะมาดูซิว่าในกล่องเป็นเหรียญอะไร นะ นี่ อ่ะเดี๋ยวก่อนดูเหรียญ FC ฮะ นี่เจ้าของกล่องท่านนี้ป้าปาลืมบอกไปนะฮะเจ้าของกล่องท่านนี้เดี๋ยวให้ดูด้านหลังกล่องก่อนนี่เห็นไหม เจ้าของกล่องฮะ FC สมุดปากกานี่ดูนะหลุดแล้วนะหลุดแล้วนะ หลุดแล้วนะไม่แน่นหนาต้องระวังให้ดีเนี่ยหลุดละ นะฉะนั้นเดี๋ยวเจ้าของกล่องท่านนี้หรือว่า FC ที่ดูอยู่จะส่งเหรียญมาเนี่ยนะฮะนะ ก็ต้องบอกก่อนว่าสาเหตุที่กล่อง FC ฮะนะผ้าเทปเหลืองเขาหลุดเขาลุยเนี่ยเกิดจากซึ่งภายในนะซึ่งภายในนี้อ่อนจนเกินไปนะ ส่งเหรียญคราวหน้า FC ทุกคนทุกท่านเนี่ยนะฮะ นะใส่เหรียญเสร็จแล้วใช่ไหม แล้วเหรียญก็ ควรจะใส่ถุงนะฮะใส่ถุงยางอะไรก็ได้ FC นะหรือไม่ก็ใช้แบบนี้เนี่ยการกระแทกเนี่ยนะใส่ถุงยางใช้การกระแทกม้วนม้วนม้วนมัดเป็นห่อนะมัดเป็นห่อแล้วก็เทปเหลืองพันวางไว้ส่วนที่เหลือเขาจะโคลงเคลงใช่ไหมก็ FC จะเป็นถุงพลาสติกใส่ถุงห่อถุงห่อแกงห่อข้าวอะไรก็ได้นะไม่เป็นไรนะฮะใส่มาได้เลยนะ ถุงห่อแกงห่อข้าวถุงหิ้วเราเนี่ยใช้เยินยัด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 อัดให้แน่นมาเลยนะปาไม่ว่าอะไรถุงอะไรก็ได้นะฮะขอให้สะอาดสะอาดเท่านั้นเองไม่ต้องไปลงทุนซื้อแบบนี้ก็ได้นะจะได้ไม่เปลืองเงินตัวเองเนาะอัดมาให้แน่นหลังจากนั้นก็ปิดเนี่ยปิดแน่นอย่างนี้ปั๊บแล้วกล่องเขาจะแน่นเลยรัดพลาเทปนอกแล้วนึกออกไหมฮะ ถ้ากล่อง กล่องภายในโพรงเนี่ยนะฮะพอเจ้าหน้าที่พัสดุพัดส่งเขาส่งมาเนี่ยเขาจะเหวี่ยงนะเขาจะเหวี่ยงกล่องบุ้มบุ้มบุ้มนะกล่องเราก็จะแตกได้เพราะเขาไม่แน่นถ้าแน่นเขาจะแตกยากนะฮะ นะโอเคเนาะอ่ะฝากไปด้วยนะ FC ทุกคนครับ FC ก็มาดูเหรียญในกล่องที่ปาบอกไปว่ารับซื้อเหรียญรัชกาลที่9มาเดี๋ยวปาเทให้ดูกันตรงนี้เลยเนาะ จะเป็นเหรียญอะไรจะเป็นเหรียญอะไรโอเคอันนี้เป็นกระดาษรอง อู้ FC แตกมาหมดเลยนะแตกมาหมดเลยเห็นไหมไม่ใช่พูดเล่นนะฮะ นะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ากล่องเนี่ยกล่องด้านล่างเขาแตกออกด้วยในเหรียญแล้วหลงเกลียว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 เนี่ยนะเจ้าหน้าที่เขาไม่ตามรับผิดชอบให้เสียดายเหรียญนะเสียดายเหรียญเนาะไม่ทำแบบนี้นะไม่ทำแบบนี้ใหม่นะเจ้าของกล่องท่านี้ เอา FC ฮะนะ เทออกเลยดีกว่า เทออกเลยดีกว่าปื๊ดอ่ะประมาณนี้ ประมาณนี้นี่เห็นไหมกล่องแตกจริงๆเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเจ้าของกล่องท่านนี้นะเดี๋ยวทรัพย์สินหายนะจะบอกให้โอเคเนาะ FC ฮะรู้สึกว่าจะได้กันมาล้วนๆเลยนะเนี่ย จะได้กันมาล้วนๆเลยนะฮะ รู้สึกว่าเหรียญ5 บาทรัชกาลที่9กล่องนี้ที่นักสะสมส่งมาเนี่ย FC ฮะ จะเป็นเหรียญ5 บาทหยิบตรงนี้เลยเนาะนะฮะ จะเป็นเหรียญ5 บาทหมุนเวียนสมัยรัชกาลที่9ของเรา นะฮะก็มีหลายชนิดราคาใช่ไหม แต่ว่าวันนี้เราได้มาฮะเหรียญรัชกาลที่9เนี่ยที่ปาขึ้นปกคลิปไปก็จะเป็นเหรียญ5 บาท ด้านหน้าสยามิน ด้านหน้าสยามินแล้วก็รัชกาลที่9ประมาณนี้ FC ฮะเป็น5 บาทครุฑเฉียงนะฮะ เป็น5 บาทครุฑเฉียง สมัยรัชกาลที่9โอเคเนาะรู้สึกว่าจะได้มานะถุงเขาแตกนะไม่รู้จำนวนกี่เหรียญเดี๋ยวต้องจบคลิปเลยเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปแยกออกแล้วกันนะฮะโอเคเนาะ FC ฮะก็ สำหรับนักสะสมท่านใดนะฮะที่มีเหรียญ5 บาทรัชกาลที่9หรือว่าเหรียญรัชกาลที่9นะ อันนี้ได้มา5 บาทครุฑเฉียงนี่หลายเหรียญเลย FC ฮะโอ้โหน่าจะประมาณหลายสิบเหรียญเนี่ยเป็นน่าจะเลย100 เหรียญมั้งเนี่ยเท่าที่คาดคะเนใช่ไหม อ่ะให้ FC ดูกันจริงๆจังๆตรงนี้เลยนะฮะ นี่คือเหรียญ5 บาทครุฑเฉียงสมัยรัชกาลที่9รู้สึกว่าจะเป็นปีพ.ศ. 2522แล้วก็จะเป็นปีพ.ศ. 2520 มีไหมเนี่ยหรือว่าปี 22 หมดนะพอดีแอดมินไม่ได้แจ้งมาแล้วถุงเขาแตกด้วยนะโอเคเนาะประเดี๋ยวใครที่มีเหรียญ5 บาทครุฑเฉียงนะฮะ สมัยรัชกาลที่ 9 ก็ที่ได้มาเนี่ยเป็นปีพ.ศ. 2522 นะฮะทั้งสภาพ ผ่านการใช้งานสมบูรณ์แบบนี้นะขอบไม่บิ่นไม่ผุไม่ก่อนนะสภาพผ่านการใช้งานสมบูรณ์ หรือไม่ผ่านการใช้งานฮะช่องประปารับซื้อทั้งหมดเลยนะฮะช่องประปารับซื้อทั้งหมดเลยโอเคเนาะเดี๋ยวใครมีก็ติดต่อมาแล้วกันนะฮะหรือเป็น ปีพ.ศ. 2520 ก็ได้นะเขาผลิตออกมาใช้จ่ายหมุนเวียนจริงๆเนี่ยมีอยู่2ปีพ.ศ.นะฮะก็จะเป็นปีพ.ศ.
2522 แล้วก็ปีพศ 2520 นะฮะเดี๋ยวใครมีติดต่อมานะทั้ง2ปีพศเลย โอเคเนาะนี่คือเหรียญ5 บาทครุฑเฉียงสมัยรัชกาลที่ 9 นะฮะ ที่ได้มาเป็นปีพศ 2520 เอาลืมบอกใช่ไหมถ้าเป็นสภาพผ่านการใช้งาน FC นะอ่ะใครที่บอกว่าเหรียญ5 บาทครุฑเฉียงปีพศ 2520 แล้วก็ 22 เนี่ยนะฮะราคาหลายหมื่นหลายแสนนะย้ำว่าพศ 2522 และ 20 นะนี่ FC ฮะ นะอ่ะปอปาให้ดูเต็มๆเลยนะฮะเนี่ยที่ใคร ส่งให้แอดมินประเมินราคาเหรียญ2เหรียญแล้วบอกแอดมินว่าอ้าวพอแอดมินให้ราคารับซื้อไปเลยนะประเมินราคาว่าไหนเขาซื้อกันเหรียญละหลายหมื่นถึงหลายแสนนะ FC นะFC ก็ติดตามช่องไหนก็ลองติดตามช่องไหนให้จบนะส่งขายเขา ถ้า FC ส่งขายไม่ได้ก็ค่อยว่ากันใหม่นะฮะแต่ว่าเป็นไปไม่ได้ FC 5 บาทครุฑเฉียงปีพศ 2522 และ 20 เนี่ย FC ดูเอานะฮะให้ FC ดูเอาอันนี้เป็นเหรียญจริงๆเลยนะ นะฮะเป็นเหรียญจริงๆเลยเนี่ยถ้าหากว่าเราส่งขายที่อื่นได้ราคาเหรียญละ หลักหมื่นหลักแสนเนี่ย นะ FC รู้ไหมฮะนักสะสมท่านนี้ส่งมาขายให้ป้าเหรียญละเท่าไหร่เนี่ย FC ผ่านการใช้งานแล้วนะฮะครุฑเฉียงปีพศ 2520 และ 22 เนี่ยช่องประปารับซื้ออยู่ที่ประมาณเหรียญละ 12-13 บาท บางเวลาอาจถึง 14 บาทเท่านั้นเองนะฮะนะเพราะเขามียอดจำนวนการผลิตเยอะ 72 ล้านเหรียญนะฮะ72 ล้านเหรียญผ่านการใช้งานแล้วฟังประปานะฮะช่องประปารับซื้อผ่านการใช้งานสมบูรณ์แบบนี้นะ ช่องประปารับซื้อที่ประมาณเหรียญละ 12-13 บาทปีนี้น่าจะอยู่ประมาณนี้แหละนะฮะ นะน่าจะอยู่ประมาณนี้จะถึง 14 บาทไหมเดี๋ยวไปคุยกับแอดมินเอานะสำหรับปีนี้เหรียญราคาลงนะผ่านการใช้งานประมาณนี้แต่ถ้าไม่ผ่านการใช้งานฮะ ก็ต้องดูนะถ้าผ่านการไม่ผ่านการใช้งานสภาพผิวสาดทองเลยเป็นผิวใหม่จริงๆเนี่ย FC ฮะอย่างนั้นเนี่ยโอ้โหปอปาให้เหรียญละ 70-80 เลยนะ ฮะไม่ผ่านการใช้งานนะฮะรุ่นผิวทองผิวไฟจับเลยเนี่ย นะส่วนใหญ่ครุฑเฉียงนี่จะเป็นผิวทองแล้วก็ผิวนิกเกิลสาดน้ำลุงนะฮะแต่ถ้าเป็นผิวทองไม่ผ่านการใช้งานเลยเนี่ย เหรียญหนึ่งช่องประปาให้ระดับ 70-80 เลยนะฮะแต่ถ้าเป็นผิวนิกเกิลไม่ผ่านการใช้สาดน้ำลุงก็อาจจะได้กันหย่อนลงมานิดนึงอะประมาณนั้นนะฮะ เดี๋ยวใครมีก็ติดต่อมาแล้วกันนะสำหรับครุฑเฉียงวันนี้มาให้ดูกันเต็มๆเลยนะถ้าใครดูคลิปนี้อยู่นะเดี๋ยวปาลงจากไลฟ์จากคลิปนี้ปาจะไปทำช็อตให้นะฮะทั้ง2ช่องเลยช่องพันชัยก็ช่องปานะฮะจะวางให้ดู นะฮะ FC นะเนี่ยเจ้าของเนี่ยที่ก็ตกลงราคากับแอดมินแล้วนะครุฑเฉียงเนี่ย นะจาก ผ่านการใช้งาน12ไม่เกิน14 บาท13 บาท นะฮะเจ้าของเหรียญท่านนี้เขาศึกษามาแล้วเขารู้นะเขารู้ นะก็จึงกล้าส่งโอเคเนาะที่ใครไป ถือไว้ 2-3 เหรียญแล้วก็รอเขาไปซื้อถึงบ้านอะไรประมาณนี้นะฮะต้องย้ำนะฮะเป็นปีพศ 2522 และ 20เนี่ย FC ฮะ นะ ถ้ามีที่ขายเหรียญแล้วเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ยเจ้าของเหรียญท่านนี้เขาคงไม่ส่งมาให้ปอปาหรอกนะเขาดูแล้วเขาเชื่อมั่นนะฮะเพราะช่องของปาไม่เคยทำใบประกันไม่เคยให้เสียบัตรค่าเงินจองคิวอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะไม่เคยทำเพราะเจ้าของเหรียญท่านนู้เจ้าของเหรียญท่านนี้เขารู้นะฮะการทำใบประกันก็คือการโดนหลอกนะต้องโอนเงินให้เขา ประมาณนั้นแหละ ก็อ่ะ โอ้โหเสียถ้าเหรียญละแสนใช่ไหมเนี่ยตรงนี้ถ้า100เหรียญเท่าไหร่เนี่ย10เหรียญล้าน โอ้โห100เหรียญ10ล้านเลยเนี่ย FC ฮะนะเขาส่งขายปลาเหรียญละ12ถึง14บาทถ้าเขามีที่ขายเหรียญละเป็นแสนเป็นหมื่นจริงๆเนี่ย นะฮะเขาไปขายที่อื่นใช่ไหมถ้าเขาไม่กลัวโดนหลอกถ้าเขาไม่ศึกษามาก่อนเขาส่งขายที่อื่นแล้วถ้าขายได้จริงๆเนี่ยตรงนี้ปาว่าน่าจะประมาณจะแตะ100เหรียญมั้งการคำนวณขายได้เป็น10ล้านเลย นะฮะใครที่ ส่งเหรียญมาประเมินราคากับแอดมินอย่าเข้าใจผิดนะฮะอันนี้เป็นคุดเฉียงมากันแบบเป็นร้อยๆเหรียญเลยอ่ะโอเคเนาะจะได้ศึกษาไว้นะฮะนะเราไปจับจุดตรงนี้ก็พอนะฮะที่ใครส่งให้แอดมินประเมินราคาเหรียญหนึ่งเพราะแอดมินประเมินราคาเหรียญละ12 13 บาทเนี่ย ย้อนแย้งกลับมานะ FC ไม่ว่างเปล่าๆนะ FC จะได้ไม่ต้องโดนหลอกนะที่ย้อนกลับมาโอ้ยรับซื้อถูกจังเขาซื้อกันต้องเหรียญละ เป็นหมื่นเป็นแสนแล้ว แล้วท่านยังไม่รู้ว่าส่งขายได้จริงไหมนะฮะถ้าส่งขายได้จริง FC ท่านนี้จากสมุทรปราการ FC นะเขาคงไม่ส่งให้ปาหรอกเขาไปขายเหรียญแล้วเป็นแสนเหรียญหนึ่งเป็นแสน10เหรียญนี่ใช่ไหม10เหรียญนี่เขาได้ล้านหนึ่ง เนี่ยเขาได้ล้านหนึ่งแต่ทำไมเจ้าของเหรียญท่านเนี่ยนะฮะเขาเป็นคนเมืองหลวงด้วยเขาน่าจะ มีความรู้รอบตัวนะฮะสำหรับเกี่ยวกับเหรียญเขาศึกษามาแล้วแหละเจ้าของเหรียญท่านเนี่ยปาฝากขอบคุณเจ้าของเหรียญท่านนี้มากเลยนะฮะที่ส่งมาจำนวนได้หลายเหรียญแบบเนี้ย นะฮะเพราะว่า FC ว่าประชาชนชาวไทยที่ดูช่องปาอยู่ตอนนี้นะฮะเขาจะได้ตาสว่างนะฮะที่บอกไปเจอรับซื้อเหรียญแล้วเป็นแสนนะฮะนะย้ำนะถ้าเป็นคุดเฉียงปีพ.ศ. 2520 และ 22 ฮะทำยังไงก็ไม่ถึงแสน นอกจากจะเป็นเหรียญตัวอย่างปีพ.ศ. 2524 นะฮะอย่างนั้นเนี่ย หลักแสนได้หลายแสนด้วยแต่ตรงนี้จะเป็นเหรียญหมุนเวียนนะฮะเป็นเหรียญหมุนเวียนเดี๋ยวเอาละเดี๋ยวแค่นี้ก่อนเนาะ FC ดูแค่นี้ก็ไปศึกษาเอานะถ้าใครอยากขายเหรียญอยากรู้ความเป็นมาความเป็นจริงราคาเหรียญเป็นจริง FC ไม่ต้องไปทำใบประกันให้เสียเงินเสียทองไม่ต้องโดนหลอกนะฮะ เข้ามาติดตามช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณนะฮะแล้วก็เข้ามาติดตามนะฮะช่องของพรชัยซื้อขายเหรียญนะฮะหลักๆใน FC ก็เป็น2ช่องที่เป็นช่องมีตัวตนจริงๆนะฮะ เนี่ย FC ครับกดติดตามไว้ช่องพรชัยซื้อขายเหรียญแล้วก็ช่องป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณนี่เป็นช่องพี่ช่องน้องเจ้าของคนเดียวกันเลยนะฮะเจ้าของคนเดียวกันก็คือป.ปลานี่แหละ ช่องพี่แล้วก็สร้างช่องสำรองมาเนี่ยก็ สามารถส่งมาได้ทั้ง2ช่องเลยนะฮะถนัดช่องไหนล่ะถ้าส่งช่องพันชัยประเมินราคาเหรียญก็09 0984095244 หรือจะส่งเหรียญมาขายส่งมาประเมินราคาช่องป.ปลาก็ 0927928232 2ช่องนี้มีตัวตนจริงๆเปิดกล่องรับซื้อเหรียญจริงๆจ่ายเงินจริงๆโอเคเนาะ FC ก็ผ่านมาหลายนาทีแล้วล่ะเดี๋ยวฝากขอบคุณเจ้าของกล่องท่านนี้นะสำหรับคุณชฎาพร FC จากอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการแถวนั้นแถวสีด่านใช่ไหมพ่อป่าเมื่อก่อนพ่อป่าไปบ่อยนะแถวสีด่าน สีด่านแล้วก็แถวลาซานประมาณนั้นแหละ นะไปบ่อยโอเคเนาะก็ขอบคุณเจ้าของเหรียญท่านนี้แล้วก็ฝากขอบคุณที่ FC เข้ามาศึกษาชนิดราคาของเหรียญราคาของเหรียญด้วยอย่างคลิปนี้ดูกันเต็มๆนะฮะรู้กันเห็นกันจะๆไปเลยว่า ราคาเหรียญ5 บาทครุฑเฉียงปีพ.ศ. 2520 และ 22 นะราคาที่แท้จริงทั้งผ่านการใช้งานและผ่านไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะป้าให้ราคาไปแล้วโอเคเนาะอ่ะก็ไปเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่นะโอเคเนาะคลิปนี้ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ FC สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือน กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณครับ